อ แชมเบอร์ยิงล้างฟอร์มโยรู้ระเบิดใส่หน้าตีแตก
ไอ้เหี้ย ฝังใจสัตว์
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยแค่มาเก็บซากชัดๆเลยกูเนี่ย ยิง26ยิง63เนี่ย
มันสำนึกตัวเองบ้างไหม
นี่มันต้องเรียกว่าอะไรวะไอตัวที่มัน ตัวสีขาวๆที่เวลามันโดนแตะแล้วมันจะม้วนๆอะ
อ๋อ
พี่คืออะไรพี่
นี่คือตัวสีขาวเหรอพี่
อยู่ตรงไหน
อะไรนะไอ teleport เหรอหลัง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 ดำ
อืมสวย
หลังดำหลังดำ
โอ้ผมเจ็บว่ะ
มี
นี่แย่นะผมแย่ สวยพี่แม็ก
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมามาเข้ามาเข้ามา
ตามได้ ตามโอ้ยไม่ได้พี่ติดสโล ติดสโล
โอ้ตีโอ้ไม่นะ
เออ
บอกนะ ปิดประตูปิดประตูกันเดี๋ยวดู heaven ให้
อยู่ประตูพี่นะ ผมแทงก่อนนะ
สโมกหมดแล้ว
เฮ้ย
สวยพี่
โอ้
มันตันที่อะไรเนี่ย
ดีว่ามันสตันข้างบน
อุ้ย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลูกซองลูกซองลูกซอง
ไอ้เหี้ยลูกซอง
สวยกิหยิบปืนมาหยิบปืนมา
อุ้ย
Spectre ไม่ใช่ Stinger แพงกว่าแพงกว่าอย่าทิ้งนะ เฮ้ยแพงกว่าปะวะเท่ากันดีกว่า
ตัด ยังเอาไปไหม
โอ้ของดีๆไม่ใช้ไอ้หำไหลเอามานี่มานี่
อืม
ไม่ผมชอบใช้ไอ้นี่มากกว่า
คุยคุย
แม็กอาผมให้ของขวัญ
โอ้
เดี๋ยว
คนนี้มันเอ้าเดี๋ยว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 
แล้วพี่แพรฉกไปแล้วไอ้เหี้ยพี่แพรฉกไปแล้ว
พี่แพร
อะไร
พี่แพรให้ พี่แพรถือ Stinger
พี่แพรหยิบไปผมรู้พี่ไม่เนียนไม่เนียน
กระสุนหมดเร็วพี่
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปให้กันเลยอ่ะ
กระสุนหมด
ดีมาก
โอ้มีดแม่งปักตรงนี้ตลอดเลย
โอ้ย มันป่าอยู่ตรงไหนอะ
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ วิกลางสวยกิ
ตาย
กิมึงโผล่ช็อตได้ปะ
ไอ้ตรงนี้มีหมดเลยอะแถวๆเนี้ยเออเดี๋ยวนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีหมดเลย
ใช่ใช่
โอ้ยไม่ตายว่ะต้อง 104
เฮ้ย อะบอม
หรือว่าย้อนไหม
ผม ย้อนได้พี่ย้อนได้ย้อนได้ย้อนได้ ไปดิ
อ๋อ KO 104เฮ้ยมาแล้วมาเขาดัน
มัน warp กลับมัน warp กลับไปได้ไปได้ย้อนได้ย้อนได้ย้อนได้
ว้ากลับแล้วว้ากลับแล้วโอเค ไม่มีใครด้านหลัง ดูมิดดีๆก็พอ
พี่แพรกับที่ไปกันด้วยเดี๋ยวผมทำไหม
ระวังนะเหมือนเขายังไม่ได้ย้ายมาเยอะนะ
มันมีผมว่า Chamber มันไปรอแล้วพี่เชื่อผม Chamber ฝั่งนู้นนะ
เขากำลังย้ายไป <coughs> ผมฟังจากเสียงแชมเบอร์เลย
พี่ระวังพี่แพร
ลบแป๊บ
โอ้
เฮ้ยแพนได้ป่ะแพนได้ป่ะใครถือระเบิด
เออ
อ้าว
แต่
ชูมาเกตชูมาเกต
อยู่ market One market.
ลงมาแล้ว
โอ้ยกูไม่น่าเอ้ยไอสักเออเหลือหนึ่งสวย ใส่
โอ้โอ้อยู่
โก้
โอเคเหลือตัวเดียว
อยู่ข้างในแล้วนั่นน่ะ
สวยสิ ไนเตอร์
Look at them. Pale and sweaty. All good
ไอ้เหี้ยทำไม Jett ถือ Vandal แพ้กูวะระยะไกล ถือ Spectre นะ
เขาเรียกอะไรอะ
มันเล่น Vandal เฉย
พี่สเปรย์จนมันตายเลยเหรอ
เออกูยิงสเปรย์หัวสามนัดอะ <laughs> Spectre โดนตัวโดนตัวหนึ่งโดนตี
มันอาจจะเป็น
โดนห้า
วางป้อมหันมาตรงนี้ได้ป่ะเผื่อมันดันกลาง
เดี๋ยวนะ ออกมาก่อนไหมเดี๋ยวมันปามีดอะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละกิดให้มันให้หันมามองตรงแคทวอล์ก
Find you.
โอ้โทษ
ตอนนี้มีเกียร์
อยู่หลังกล่อง
ได้นะไปบีกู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 บี
ระวังระเบิด
แจ็คกูถามจริง มาเร็วมาเร็วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว โอ้โหสวยมาก
กูสองตัวอยู่กูสองตัว
เรานี่ผมเล่นมาติอ่ะ งั้นผมเก็บป้อมปืนที่มิดนะ ดูขวาคนนึงดูขวาคนนึง
เกิดอยู่เกิดมันเกิดมัน มีเหรอ
มีอะไรสักอย่างลอยมา
เฮ้ยอยู่ market อะได้ยินเสียงเท้า วิ่งมาละ เห็นใช่ไหมอยู่ main โอ้ยกำลังจะปา skill เวน
main มา main มา main โดนป้อมปืนดู
มา
อยู่ใน site
มันกูไม่ทันมันกูไม่ทัน
โอ้ยไม่ตาย
ดู
สองตัวตายคู่สวย โอ้ยเฮียคิวไอโยรุลบ48ลบอีก2หน่วยก็ให้กูไม่ได้
เล่นอยู่รู้แล้วแม่งยังปวดมึงรู้ไหมว่าตอนพุ่งไปวางไม่ยังอยู่ใน site กับกูต้องยังอยู่ในเอกูต้อง3ทุ่มมึงคิดว่าพวกเราจะเข้าเอ็น
เออใช่ใช่ใช่
ยิงร่างปลอมกูไม่พักเลยเฮีย
พี่ผมยิงเกสไป149ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
แต่จริงนิดเดียวตาย
อ่า
โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้กูว่ามันดันมาแน่เลยกูว่าเราอย่าเพิ่งไปเจาะเขาเนี่ยเดี๋ยวจะชิบหายกันหมด
ได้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  แต่แชมเบอร์มันเอาระเบิดไปแล้วอะ
พี่แพรก็ลองเปิดไมค์แล้วพูดว่าขอบ้อมหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยโทษว่ะ
อ้าว
รอบนี้มันดักมิดอะ ที่อุตส่าห์เล่นคลิปใหม่
Where are you?
นิดนึงอุ้ย
Marked one.
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
มิดกำลังมา
ๆโดดขึ้นไปแล้ว
อุ้ยแม่งโดดไปแล้วว่ะที่พี่ขอโทษ
ไอ้ยหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
เห็นแล้วละ
เจ็ด
80 80
โอ้โหป้อมยี่กิจแม่งบังกูไอ้สัส
โลมาก
ไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาลงไปแล้วมาลงไปแล้วเออ
พี่กำลังโทษป้อมผมอย่างนั้นเหรอ พีคขวาเจอ เจ็ด
ซ้ายพี่แพรซ้าย
ซ้าย
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงป้อมกิจอะล่าสุด โอ้ยสวยพี่แพรสวยมากสวยมาก
สวยเลย
ระวังพี่อันตราย
เหมือนเจ็ดโลเจ็ดโลอยู่ ไอ้แชมเบอร์ถือปืนได้ไหมเพื่อน
เฮ้ยมันเดินกลางมา ชูมิดชูมิด โอ้โหสวยไป
Player standing.
แชมเบอร์22เอง
แชมเบอร์เคโอมิด
โดดมาแล้ว
ชูมอชูมอ เดี๋ยวมึงวัดงี้เลยเหรอ
Remaining. 30
โอ้
อะไร
seconds left.
อุ้ย
เหลืออีกตัวหนึ่งสามตัว
มึงไม่วิ่งไปบีให้มันรู้รอบๆเลย ไอ้
บอกไปแล้วว่าอยู่มิดสองตัว
Make their fear your weapon.
ลื่นจริง
Or use a gun, whichever.
เฮ้ยต้องจริงจัง
อ่ะกูเปิดแชททีมละลืมเปิด
ฮะไปล่อเอก่อนดีกว่า
เฮ้ยพี่
ตามผมมาละถ้าผมวิ่งบีตามมากันมาได้ปะล่ะมาดิมาดิมา
ไปเล่นก็ได้พี่ไปเล่นก็ได้
เนี่ยก็ไปล่อแบบให้รู้ว่าเออเรา
ไม่พี่ไปเล่นกับเพื่อนเออ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวมา
พี่เป็นตัวไอ้นี่เดี๋ยวผมเลิกให้
นี่เดี๋ยวพี่จะ มึงจะ skill ก่อนเปล่าแล้วแต่
ได้
พี่แพรตามมาเลยนะไปละมาไม่มีใกล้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 
ไอ้เฮียเสร็จ
ไปแล้ว
พี่
อยู่
Spike down B.
เชียร์หลบข้าง
Where are
ครับ
Mark one.
กิดไปกิดเข้าเอกูเข้าเอกูเข้าเอกูเข้าเอไปไปไปกูเข้าเอเดินไปเดินตรงไป
We found one.
ไปเลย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 
Coming back.
อุ้ยโทษว่ะพี่
โอ้โหไอ้หำไร
ยิงไม่ทัน
มึงปิดเลยปิดเลยปิดประตูเลย เอเดี๋ยวมันขึ้น
ผมไปเคลียร์ข้างนอกนะ
เว้น heaven heaven
You are divided.
heaven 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 เต็มเลย
โหเขาบังอ่ะ เขาหรือเราวะ
บังสวยบังสวยกินบังสวย แต่มันกู้ได้นะมึงรู้ใช่ไหมมันปิดบอมไม่สนิทอะ
ไม่ผมมีระเบิด มันปิดบอมไม่เห็นอยู่ เฮ้ยเขายิงไอ้นี่ทิ้งว่ะ
One enemy remaining.
อยู่กล่องดำตัวท้ายกล่องดำ
สวย
สวย
Further elite.
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยที่กำลังสโมกอยู่แล้วแม่งมาพอดีอ่ะ
กำลังต่อ
แสดง
โคตร
แถวกัน
ว่าอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเจมันดันไงทีนี้เราต้องไปใหม่
เวรเลย
เมื่อกี้ทีมเขาปิดไม่ดีนะฝั่งเราเห็นระเบิดหมดเลย
ไม่แต่จริงๆมันก็กู้อีกฝั่งหนึ่งได้ปะ
ไม่มันกู้ได้เว้ยแต่พอมันกู้เราเห็นไอ
เขาบอกให้มึง request
ที่ request
โอ้ยใจดีจังเลย
ไอ้นั่นมี 8,700 เออ
เฮ้ยระวังมันดันนะแอบผลกัน
เดี๋ยวผมวางป้อมปืนมิดนะ
เจ็ดมันดันใช่ไหม
ใช่
ใช่
เตรียมปืนเตรียมตาย
ไม่มันอาจจะไม่ดันแล้วก็ได้
อ่ะสวย เอ้ยระวัง mid catwalk เหมือน
มันส่งตัวปลอมมา
A short วิ่งหนี
ตีซัมตีสกิลโหลที่บีไว้อยู่
A เข้าได้นะ
ไปเลยไหลไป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 เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
เปิดเสียงแล้วนะ
มีไม่มีใคร
พี่กิตตี้สโม
บังทำไม
ดันมา
เฮเว่น
วะเนี่ยมึงบ้าไปชาย
มี A short
สวย short อีกตัวหนึ่งโยรุ
One enemy remaining.
สวยโยรุโยรุ
เออ
โยรุ short
กระสุนหมดแป๊บนึง
เฮ้ยกิจไม่เอ็ดเหรอ อากิจเอ็ดนะเอ็ดปะ
เฮ้ยใจเย็นเลย เอาไม่เอ็ดไม่เอ็ดไม่เอ็ดขาดขาดขาด
อยู่ใน short อะยังอยู่ใน short อะ
ไม่พอวะ39
สวย
สวย
Dreams, asshole.
พี่ฆ่าเจ็ตไปแล้วพี่ลืมเหรอ
They have courage,
หรือว่าจะเอาไปก่อน
but no one is immune to fear.
เฮ้ยผม request ได้ปะ
ได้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 
พี่แพรมี8,000ใช่ไหม ครับ แล้วมีผมไปเล่น B นะ
โอ้ย
โอ้ยคันคอเลย
ดักรอมาเลยมันดันเว้ยถ้ามึงแบบว่านั่นน่ะถ้าจะไปเอาคิวฟรีก็รอมันดัน มันจะโดดมันจะโดดมาเช็ค
ต้อง เออใช่ใช่
ระวังนะอย่าเข้าไปใกล้เผื่อมันสเปรย์
เอออย่าเข้าไปใกล้เพราะบางครั้งมันใช้กดเอ้ยมันใช้จัด ถือปืนดีกิจ
อ่าไหนบอกให้ผมดักไง
ไม่มี ไม่กูจะมาดูเฉยเพราะบางครั้งมันดันสองตัว เฮ้ย
เจอหน้ากลางอ่ะ
ยิงจากกลาง
เจ็ดอยู่กลาง
นี่ไงกิจอยู่นี่อยู่นี่กิจ
สวย โอเคผมดัน B นะ โหหน้า B มี
อยู่ market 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 ตัวหนึ่ง
smoke พ่อ warp กลับไปแล้ว market ตัว
เอ่
A short ออก
อ
กิจดู short ไว้
KO อยู่ตรงนู้น
เฮ้ยกลับเข้าไปแล้ว โอ้โหพี่แบงค์
มีตัวหนึ่งอยู่ตรงไอ้บันไดกระจกอะ
ที่วางได้ปะที่วางได้ปะ
ลอง KO นะ เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เข้าไม่ได้ แชมเบอร์ไอ้เหี้ย เออไอช็อตมี เดี๋ยวผมเล่น ulti นะ เปลืองไปปะวะสอง ulti
อ๋อที่อันติไปแล้วอะดิ
ไม่เป็นไร
เชีย
อ๋อ เฮ้ยหลังเข้า
ไม่ใช่ สวยเกิดขวาเก็บขวา
โทษ
อืม
สวย
ว่ะ
ถ้าพูดไม่ทันปะ
ไม่ทันกูไม่ได้กดระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ย KO มันอยู่ใน
งาม
site อยู่ใน site แบบไม่ไปช่วยเพื่อนยิงเลยเหรอ
มันแอบ ulti ผมอยู่เปล่า
มันโดน ulti มึงอยู่ดีแหละมันแอบอยู่ใกล้ๆแอบอยู่ใต้
เออเป็นไปได้
heaven นะ
มันกำลังคิดอยู่หรือเปล่าว่า
พ้นเหรอพี่
ฮะไม่พ้นไงก็กูถึงบอกว่ามันทำอะไรอยู่ไม่รู้
ใต้แฮปเปนจากตรงนี้ อ๋อ
มันกำลังคิดอยู่หรือเปล่าว่าจะออกไปตอนไหน
คือเมื่อกี้กูกำลังจะอ้อมไปเพราะว่าเผื่อมีคนหนี ulti ขึ้นมึงขึ้นมาบน heaven ไงไอ้เหี้ยแล้วกูก็กระโดดลงไป
อ่าฮะ
กิดไหวไหมน่ะถ้าเจอเจ็ดอะ
โดน KO แม่งยิง
เออ
เจ็ตมันไม่กลางกระบี่อะ
Their fears betray them.
เจ็ดมันกืออยู่พี่ ไอ้ที่เราเริ่มแยกเล่นกันมากขึ้น
อย่าให้มันดันมาคอยปะดันมาเอาหน่อยสวยกิน
โดดไปโดดเลยเปรต
มีนะมีนะลบลบลบกูจะแฟดลบลบลบ
มิดมี
You want to play? Let's play.
ยิงไม่โดนโอ้ยสัตว์
ที่สมุกปิดให้ตรงนี้
โอ้โห
มีมาร์เก็ตอะ
ไปเลยกิน นั่นแหละเออสวยไปไปไปพี่แพรมานี่พี่ วัน heaven heaven
มีแชมเบอร์อยู่ซ้ายมือกูนะ
นะตัวอะไรนะ
แชมเบอร์เอ้ยไม่ใช่
อะไรมึงหล่นอะไรไปช่วยเพื่อนดิ
เคโอ
Heaven Heaven Heaven
เออเดินขึ้นไปเดินไปไอ้นั่นยิงแล้ว
มัน โยโรอยู่ market นะพี่อยู่กับพี่มันวิ่งไปละ
รู้78เคโอ
พี่เล่นข้างซ้ายก็ได้เดี๋ยวพี่บอกให้ แฟดออกมา ออก มาสวย
One enemy remaining.
อย่ารู้
อีกตัวอยู่ไหนวะ
พี่แพรรอนี่ก็ได้พี่
มาแล้วพี่แฟงสวย
อุ้ย ลืม
เยลโล่นัดเดียวอยู่
วางหัวยังเคิร์ม
ไอ้เหี้ยวางหัวดีสัตว์เดี๋ยวนี้
เจมันโดนเพื่อนด่าแล้วเนี่ยเชื่อผมเราต้องไปฆ่ามันได้เยอะ
เออ เออให้มันแบบเชี่ย ไอพี่แพงพี่แพงขอพี่แพงมี7,900ตังกัน
โอเค ถ้ามันไม่มาตรงนี้มันต้องไปกลางอะปากลางไว้ก่อนดี
มีอยู่ไม่กี่ที่แหละไอ้ห่านี่มันไม่อยู่มีอยู่ไม่กี่ที่นะไอ้เด็กนี่มันลันสายลัน
ไปละ หนีไปแยกเล่น ไอ้เชี่ยเด็กนี่มันเหมือนไอพีเลยว่ะพี่
เอ้ย มาถึงที่จะ stream แล้วไม่ stream เหรอ
หมายถึงที่
เฮ้ยมันดันมาทางนี้กิ
มิดยังเคลียร์อยู่พี่มีไม่เคลียร์ละ
โหเต็มเลย ไป B ได้ไหมไป B ได้ไหมไป B เข้า B เลยไหม 2 A 3 A 3 T A go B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  ไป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 
เฮ้ย เดี๋ยว เออมันอ้อมหลังโยรุอ้อมหลัง
นั่นแหละพี่มันไม่มีตัวใน B เลยเข้าไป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 เลย go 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 ไอ้เกดมันดูหลังอยู่พี่แพรพี่แพรดูหลังอีกทีนึงสวยสวยสวยพี่แพรดูตรงนั้นแหละสวยสวยสวย
มีคนมาเมนปะ
โอ้
ไอ้เกดมึงหันขวาหันขวาไปช่วยพี่แพรใน main เป็นในลิงก์อะ เร็ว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 นั่นน่ะนั่นน่ะช่วยพี่แพรนะ
เชี่ยแฟด
ซ้ายซ้ายกิดซ้าย สวย กลางกลางกิดกลาง
โอ้โหไอเชี่ยมาพร้อมแฟดเจโอสองตัว
พี่แพรดูเลยพี่แพรดูงั้นเลยพี่หักมา สองตัวนะพี่
ชูเมนชูเมนชูเมน
สวยสวยสวย
วันมอมัน
โอ้สวย
เออ40 40
แอสตาเมน
พูดปิงปิงปิง
เมนมาแล้วพี่มึงต้องวิ่งออกแล้วตอนนี้
สองคนปะ
โอ้ยไม่ทัน
วิ่งออกวิ่งออกเลยตี้วิ่งออกเลย
ไม่ทันแล้วแหละ
วิ่งออกทางซีทีวิ่งออกทางซีที
ออกทันตี้ที่ทันที่ทัน
ลันลันลันซีทีซีที
หมายถึงว่ามันกู
ลอน
ไม่ทันแล้ว
มันเข้าไปแล้วตีชิดซ้าย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ชิดซ้ายตีชิดซ้าย
กระโดดอะไรของมึงเนี่ยแชมเบอร์โอ้โหกระโดดแบบมันไม่มีฮอปอะพี่มันช้ากว่าเดิม
เอ้ยทำไมปิงจังวะหรือมันกระตุกอะไรอะแป๊บนึงนะ มันกระตุกอะไร
เฮ้ยขอปืนหน่อยดิ ไอตี้ไม่ก็แชมเบอร์
ไม่เมื่อกี้ที่ปิงไม่ใช่ปิงมัน
พี่แบงค์ขอแชมเบอร์ได้นะพี่ตัง
มึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บมึงดักเอ้ยเออว่ะมันไอ้นี่ใช่ไหม
9,000 ถ้วน
วางไว้นี่ก่อน
แชมเบอร์เออ thank you
Stay focused.
ลองไปวางให้มันไม่เห็นได้ไหมเออ
เออมีนะ
โอ้โหลบไฟสิบเข้าดอกพี่
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เจอ ไอเชี่ยแม่ง
แบบเอาล็อตโต
ฝั่งนี้ออกมันออกสองตัวเมื่อกี้ แชมเบอร์ดูหลัง
มีว่ะเล่นเต็ม
มากันแล้วอะ
ให้เราอยู่พอดี
เลยอะไปที่ไหนไปใช่ไหมกูบีบีบี
ไปไปไป
น่าจะมีคนดันนะ
ระวังระวัง
เจบี ฮะพูดอะไรวะ
ไม่รู้ว่าอะไรเอเนี่ยแหละ
เจ็ดโลแล้วพี่ขอนัดเดียว
โอ้โหกูใจร้อนไปหน่อยเฮีย ไป skill ลองมึง ฮะแอะ
สองตัว
ตีตีตีถ้ามัน ulti เออ
ช่วยช่วยช่วย
หนูวิ่งทันนะแต่เช็คขวาด้วย
สาม
30 seconds left.
มาเซตเนี่ย
ต้องเข้าแล้วตีเพราะว่าเอมันเยอะไม่งั้นมึงจะไม่ทันนะ
ตีเข้ามาแล้วตีเข้ามาแล้วแต่แชมเบอร์
เช็คในซ้ายด้วยนะ
เฮ้ยมันนึกว่าไปมิด
โอเค แชมเบอร์ถือบอม
เบิร์ดเอาขึ้นมา คุณต้องเจใจแล้วอยู่ขึ้นมา จบ เฮ้ยเชีย
จะได้หัวแต่ไม่ตาย
โอ้ยข้างบนอื้อหือ
ลงมาแล้ว
ขวาดิขวา
โอ้โห
โอ้ยสวยดิ
โอ
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
้ยมันออกไม่ได้อ่ะ
ตายตายเหอะอย่างเงี้ย
เคโอมันรู้แล้วไงว่าเราหลบอยู่ตรงไหนบ้าง
เออตายเหอะ
เออ มันต้องเป็นข้างในอยู่แล้วแหละเออ ไอ้เหี้ย <laughs> เจ็ตโดดมาแฟดเต็มหน้าเลยพี่เห็นปะ
เห็น แต่คือ มันยัด skill ใส่เต็มๆเลยอะ
Round in the half.
เออเรารวย
ลัดลาวลัดลาว
ดีวะ
เฮ้ยต้องออฟแล้วบอกว่าพี่ตาเนี่ย
เฮ้ยซื้อพี่ซื้อปืนเด็กปืนหนึ่งเอาเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
โอเค
สวย
เรียบร้อย เฮ้ยของมันมีออฟป่ะ
ดี
ของมันเอาปลอมไม่ใช่เหรอ
snipe แพ็กแน่เลย
นี่ไงโดนกูไปดอก
เออ
ที่เสร็จเลยดิเสร็จเลย
หนึ่ง
snipe แพ็ก snipe แพ็ก
สมกละ
แต่ใน site ยังไม่ได้นั่นนะ โอ้
เก็ตมาเก็ตมาเก็ตอุ้ย
ที่โดนสตันที่โดนสตัน
เดี๋ยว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 
พี่แพ้ไม่เตะพี่เอาพี่แพ้โดนได้ สวยพี่แพ้เข้าไปวางก่อนวางก่อน
แอมเบอร์อยู่นี่
ไปแล้วกิจ
มันไป เอช็อต
ไม่งั้นเตะเลย
market market market
เฉือนเฉือนเฉือน โอเคเลยเลย
ฮะ
ไม่เอาดิไอ้สัตว์
บอกแล้ว
มันไม่เห็นพี่เหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นโดนหมา
มันไม่ได้ยินโดนตีพี่แพ้
โดนหมาพี่แพรโดนอติ หมาพี่แพรวิ่งไปสองตัว โดนกูแล้วโดนกูแล้วตรงนี้ แล้วก็คือกดคลิกซ้ายนะฟันสามที
เอ่อไปไหนดีไปนู่นแล้วกัน นะแชมเบอร์ดูนี่เหรอ อ่ะ
พี่แพ้มันซ้อนที่ก็ได้มันดูนี่อยู่แล้วพี่
โอเค
ตาหน้าแล้วตาหน้า
ได้ได้ได้
นี่อย่ายืนเปิดเมนนะถ้ามี
พี่
กลางไม่มี
พี่แพ้เอาละพี่
บี
สวย เข้ามาแล้ว ตาย
พูดไป
โอ้แฟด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 
โอ้โห what
เฮ้ย เย็ดเค เฮ้ยเย็ดเค
เนี่ย
ไม่ต้องเท่ขนาดนี้เลยวะ
ทั้งแฟด KO ทั้งแฟดโยโรไอสัตว์คงผม
<laughs>
ทำไมพรีต้องเท่ขนาดนี้ด้วยครับ
จะให้พี่ไปดูที่เดิมไหมหรือว่าให้
นั่นแหละซ้อนกิจไปพี่ผมว่าตอนนี้มันเขาอาจจะไปบี
โอเค
พี่แพรเป็นตัวโยกก็ได้พี่
โอ้พี่ต้องนั่งยกหัวด้วยไหมเออเซตนี่ว่ะ
มามามามี ปล่อยเข้าได้นะ
มี เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาแล้ววะ
โอเคครับ โดนกูโดนกูโดนกู
สวย เฮ้ยตีหลังตีหลังตีหลังตี ตัวปลอม
เออ
ตายแล้ว
เหี้ย
ลาสเมนนายซื้อ
ก็ว่าอยู่มันเสียงเท้าใครไอ้เหี้ย
มีสติงเจอร์
โอ้ยไอ้เนี่ย
เอาไปเลย
อ้า ไอแอตตามันถือไอสเปกเตอร์นี่หว่าเอ้าใครเอ้าใครพี่แบงค์เอาสติงเจอร์ไหมพี่
ดูแล้วมึงดูดิ
อ่าผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง
ฮะหรือว่ารอบนี้มันจะไปเอ
ไม่รู้ตอบยาก
ถ้าตามหลักแล้วมันอาจผมว่ามันอาจจะเข้าบีพี่เพราะว่าถ้ามันใบ้กิจแล้วอ่ะป้อมกิจมันก็ทำไม่ได้ไม่ถ้ามันใบ้มึงแล้วป้อมมึงก็ทำอะไรไม่ได้ไงไม่รู้ถ้ามันชัดหลาดที่จะคิดอัน
ผมว่ามันเข้ามิดมากกว่า
แต่กูว่ามันเข้าเอชัวร์ป่ะ
แต่มัน เออมันเซตนี่ว่ะ
อ่ะเอจริงด้วย
เฮ้ยทำไมมันเซนมิดด้วยวะ
เฮ้ย
ของไอตี้หรือเปล่าพี่
ไม่ไม่สีแดงสีแดง
เฮ้ยเพียบเลยตรงมิดอะเขามิดอะ
เข้าเอ
พี่แพรซ้อนมิด สว ย
One enemy remaining.
สวยโอ้โหเย็ดเคแชมเบอร์
มี อยู่กู
ตัวท้ายอยู่กับพี่แบงค์
มึงจะหนีไปไหนได้น้องมึงตาบอดอยู่ในนี้เราบอกเลย
แบงค์บูลลี่พี่แบงค์
โอ้โหมีดได้อยู่เลยไอ้เหี้ย ในโอ้
เอ